โอ้โหพี่น้องดูฮะ อากาเว่ฮะ ไม้ที่น้าเล็กปลูกในสวนเนี่ย มัน สวยงามมากๆเลย นะ เห็นแล้วชื่นใจเลย นะ สีสวยงามนะออก เหลืองๆทองๆสว่างหน่อยนะ ก็มีหลากหลาย สายพันธุ์นะที่น้าเล็กได้มานะ สวยๆงามๆแบบนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็พามาชม ไม้สวยๆของน้าเล็กที่ ได้มาจากพี่วินิตนะ พี่เขาย้ายไปต่างจังหวัด คือเกษียณอายุราชการแล้วก็ย้ายสวนว่างั้นเถอะ ก็มีไม้ที่ขนไปไม่หมดนะ ก็เลยแบ่งปันให้น้าเล็กเอาไว้เลี้ยงบ้าง ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะเพราะว่าพี่เขาไม่ขนไปเขาบอกถ้าไม่เอาก็จะทิ้ง น้าเล็กก็ต้องรีบคว้ามานะ มันก็สามารถที่จะ ใช้ประดับได้สวยๆเหมือนกันนะเนี่ย นะแต่ละต้นเนี่ย ถ้าเราไปหาซื้อตามร้านต้นไม้ทั่วไปเนี่ย หลักหลายร้อยนะแต่ละต้นนะแต่ละสายพันธุ์ เนี่ย ดูทรงดูอะไรก็สวยงามนะ เพราะนั้น เอามาเลี้ยงไว้ดีกว่าที่จะทิ้งไปนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปจัดสวนได้สวยงามด้วยนะเดี๋ยวนะเล็กมีต้นเล็กๆอีกนะ เนี่ย ยังมีอีกเยอะหลายต้น สีสวยๆทั้งนั้นเลยมีขอบชมพูด้วยนะ บางต้นก็ เหมือนโดน ราสนิมนะแต่ว่าน้าเล็กก็เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้ ไม่ได้ใช้ยาหรอก เดี๋ยวให้เขา แตกใบใหม่เพิ่มเรื่อยๆ นะ ก็ถือว่าสวยงามนะ เป็นไม้ที่มี หนามอยู่ปลายใบนะ <coughs> เนี่ย มีหนามอยู่ปลายใบ บางสายพันธุ์ก็มีหนามอยู่ขอบใบ งั้นคนที่เลี้ยงก็ต้อง ระวังเหมือนกันนะ โดยเฉพาะคนที่ แพ้ง่ายหรือว่าคนที่ เป็นโรคเบาหวาน นะ อะไรที่เป็นหนามเป็นอะไรทำให้เกิดแผลเนี่ยรักษายากนะ นี่แหละ เล็กๆนี่ก็สามารถที่จะเอาไปจัดสวนจัดอะไรได้ เดี๋ยวน้าเล็กก็เลี้ยงไว้สักพักหนึ่งให้มัน สวยงามอนุบาลไว้ก่อน พอเริ่มสวยเราก็เอาไป จัดตามมุมต่างๆได้เลย นี่แหละไม้สามารถจัดสวนจัดอะไรได้ น่าสนใจนะ ราคาก็ถือว่าไม่ถูกนะ เดี๋ยวไปดูที่น้าเล็ก จัดสวนบางส่วนจาก ป่านสอนนารายณ์ที่ชื่อว่า อากาเว่เนี่ย เดี๋ยวไปดูครับน้าเล็กก็มาใช้ จัดสวนบางส่วนนะใส่กับ โถส้วมนะโถส้วมเนี่ยก็วางไว้ข้างบนเนี่ย มันก็ทำให้ ดูเป็นองค์ประกอบของสวนที่น่ารักเหมือนกัน นะ รวมเข้ากับไม้อื่นๆนะ ที่หลากหลาย นี่โดยเฉพาะตัวนี้เห็นไหมฮะ สวยงามเลยนี่ มันไม้ที่น้าเล็กได้มาก็เลี้ยงไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็สามารถที่จะเอามาจัดแต่งจัด ปรับสภาพนะในแต่ละโซนแต่ละโซนได้เลย ความสวยงามความสวยงามจากธรรมชาติ สามารถที่จะจัดแต่งได้ ทำตามที่เราชอบทำตามที่เรารัก ทำแล้วมีความสุขทำเลยฮะ สำคัญคือเรามีวัตถุดิบนะ มีต้นไม้เยอะๆเราสามารถที่จะจัดแต่งได้ นี่แหละความสุขของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้แหละ เช้านี้ก็พามาจิบกาแฟแล้วก็พามาชม ต้นอากาเว่นะแล้วก็วิธีการจัดสวนของน้าเล็ก แบบง่ายๆนะตามสไตล์ของเรา ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ